ฮาริโบ เยลลี่รูปหมีเกือบสิ้นชื่อเพราะสงครามโลกครั้งที่ 2 มาต่อภาค 2 ของเยลลี่รูปหมี เมื่อสงครามโลกเกิดขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับเยลลี่รูปหมี ขณะที่สงครามโลกครั้งที่ 2 เกิดขึ้นเนี่ยโรงงานของคุณเรเกลมีพนักงานจำนวน 400 คน และผลิตได้มากกว่าวันละ 10 ตัน จุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึงเมื่อคุณเรเกลเสียชีวิตในสงคราม และลูกชายทั้งสองคนถูกจับไปเป็นเชลยศึกขาดคนบริหารงาน จะเหลือเพียงแค่ภรรยาคุณเรเกลขณะนั้นเนี่ยการบริหารคือการลดจำนวนคนงานลงให้เหลือเพียง 30 คนเพื่อประคองกิจการ แต่แล้วฟ้าหลังฝนย่อมมีแสงแดดสอดส่อง เมื่อลูกชายทั้งสองคนรอดชีวิตกลับมาจากการเป็นเชลย ทั้งคู่กลับมาลุยงานเพื่อฟื้นฟูโรงงานอีกครั้ง และในปี 1950 ธุรกิจกลับมามีพนักงานพันกว่าคน ขยายกิจการอีกครั้งอย่างรวดเร็ว จนในปี 1982 เยลลี่รูปหมีตัดสินใจบุกตลาดอเมริกา แต่การบุกไปครั้งนี้ก็ต้องเจอต่อเต็มๆ
Okay.
เพราะตลาดลูกกวาดอเมริกานั้น มีเจ้าตลาดเดิมอยู่แล้ว ซึ่งเป็นเยลลี่รูปไดโนเสาร์และรูปมังกรกำลังจะท้อและเก็บของกลับจุดเปลี่ยนสำคัญอีกครั้งก็มาถึง เมื่อบริษัทดิสนีย์เนี่ยสร้างการ์ตูนที่มีเรื่องราวการเดินทางของเยลลี่รูปหมี ในชื่อว่าการผจญภัยของกัมมี่แบร์หรือ The Adventure of the Gummy Bear นั่นแหละครับท่านผู้ดูตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเยลลี่แบร์หรือเยลลี่รูปหมีก็ครองอันดับหนึ่งในอเมริกาจนถึงปัจจุบัน ทุกเส้นทางของความคงกระพันนั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบดอกกุหลาบเสมอไปเพราะทุกอย่างมีเรื่องราว